หกวิธีคิดบวกสไตล์ของคนที่เขาประสบความสำเร็จ คนประสบความสำเร็จเขาคิดบวกแบบไหนไปดูกันเลยนะครับ แบบแรกคือไม่ตอกย้ำตัวเอง คือเราจะต้องให้เกียรติตัวเองไม่ตอกย้ำความผิดพลาดที่ผ่านมา พลาดบ้างเจ็บบ้างมันก็ไม่ใช่ปัญหา ให้คิดซะว่านั่นคือโอกาสที่เราจะได้เรียนรู้สองครับเป็นเด็กบ้างก็ได้ แต่ใจต้องหนักแน่น คือไม่ว่าเราจะอายุเท่าไหร่ความเป็นเด็กก็มีอยู่ในตัวของพวกเราทุกคน แต่อย่าเป็นเด็กงองแงกับเรื่องที่ต้องจริงจังในชีวิตนะครับ ที่สำคัญต้องหนักแน่นให้เหมือนกับเป็นผู้ใหญ่ตามวัยวุฒิด้วย เพราะความเป็นผู้ใหญ่มันคือความมีเหตุผลนั่นเองสามครับ ความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น อาจจะเป็นสุภาษิตประจำใจของใครบางคน เพราะคนที่ประสบความสำเร็จเขาไม่เคยคิดเลยว่า การเดินถอยหลังหรือการกลับไปสู่จุดเริ่มต้นครั้งแล้วครั้งเล่า มันจะทำให้เขาเสียเวลาในชีวิต เพราะการที่จะก้าวไปข้างหน้าอย่างมั่นคง มันต้องสร้างรากฐานให้แน่นซะก่อน ดังนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองสิ้นหวังจนไม่พยายามทำอะไรอีกต่อไป สี่ครับ ไม่ได้ประสบความสำเร็จก็ไม่ได้แปลว่าเราล้มเหลว เรามันก็แค่คนธรรมดาไม่ใช่ยอดมนุษย์ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นไปได้ที่เราจะไม่ถนัดด้านใดด้านหนึ่ง แต่กลับเก่งมากในอีกหลาย ๆ ด้าน เพราะฉะนั้นทำอะไรไม่ได้ก็อย่าเพิ่งไปท้อใจเลย ลองมองหาเรื่องที่ถนัดแล้วก็เรื่องที่ใช่ทำต่อไปดีกว่าครับห้าครับ สนใจเหตุมากกว่าผล เพียงแค่เปลี่ยนวิธีคิดก็มีชีวิตด้านบวกได้แล้วล่ะครับ ถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นแทนที่เราจะมัวโทษฟ้าโทษฝนโทษโชคชะตา ไปมองหาต้นสายปลายเหตุที่ทำให้เกิดความผิดพลาดดีกว่าครับ คิดถึงที่มาที่ไปของสิ่งนั้นดีๆ แล้วเราจะเจอทางออก หกครับ ชีวิตยังมีพรุ่งนี้เสมอ จงภูมิใจกับความผิดพลาดที่ผ่านมา เพราะมันแสดงให้เห็นว่าเราลงมือทำอะไรไปหลายต่อหลายอย่างแล้ว ไม่ได้อยู่นั่งนิ่งๆเฉยๆซะเมื่อไหร่ เพราะฉะนั้นจงให้อภัยกับสิ่งที่ผิดพลาดพลั้งไป แล้วลุกขึ้นสู้ใหม่อีกครั้งหนึ่งครับ สุดท้ายนะ ผมจะบอกว่าความคิดของเราเน่ะเป็นใหญ่ที่สุด เราจะเดินไปถูกทางหรือเคว้งคว้างอยู่กลางทาง มันก็ขึ้นอยู่กับความคิดของตัวเราแทบทั้งนั้นแหละ ดังนั้นถ้าเราเป็นคนคิดบวกมากกว่าคนคิดลบ มันก็ถือว่าเป็นกำไรชีวิตมากกว่าขาดทุนแล้วล่ะครับ